พ่อเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ขอที่ไหนไม่ได้ให้มาขอที่นี่ ผมเชื่อว่าขอที่เนี่ยได้ ประสบการณ์ที่ผมเจออย่างผมเองตอนนั้นน่ะ มันมีอยู่วันหนึ่ง ผมเช่าพระเยอะไปหน่อยเช่าไปประมาณสัก 23,000 อีกวันหนึ่งอ่ะผมต้องเอาเงินไปลงทุนผมเช่าไปตอนกลางคืนแล้วทีเนี้ยพอตอนเช้าเนี่ยผมก็จุดธูปบอกพ่อว่าพ่อ ผมต้องโอนเงินทุนที่จะทำธุรกิจเนี่ย ก่อน 4 โมงเย็น แต่ว่าเงินน่ะมันขาดอยู่ 23,000 ผมขอเงินยอดนี้เข้าก่อนเที่ยงได้ไหมครับพ่อ เงินมันก็ค่อยๆเข้ามาเข้ามาเข้ามาจนยอดสุดท้ายเนี่ยเข้ามาตอนเวลา 11:50 น.ก่อนเที่ยงเป๊ะเลยสรุปยอดเงินที่เข้ามาหาผมอะ 25,000 ได้เกินด้วยครับ พระราม 5เนี่ยขากลับเนี่ยผมต้องวิ่งผ่านเส้นบรมราชชนนีซึ่งตอนที่หลับเนี่ยผมไม่รู้สึกตัวภาพที่ตัดมาที่รู้สึกตัวครั้งแรกก็คือตกใจกับภาพที่เห็นก็คือรถเนี่ยมันลอยอยู่แล้วพี่แล้วมันกำลังจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งผมว่าตกใจมากแล้วผมก็นึกในใจแค่อย่างเดียวว่าพ่อช่วยผมด้วยครับพ่อช่วยผมด้วยครับ แต่ในขณะที่มันลอยอยู่เนี่ยแล้วผมนึกถึงพ่อเนี่ยมันกลับเข้าเลนแล้วมันลงมาแบบนุ่มๆซอฟต์ๆแล้วก็ไปต่อ แล้วก็ตัวคนอย่างผมอะก็กลับมารอดชีวิตได้แบบปาฏิหาริย์มากๆเลยครับ ตั้งแต่ผมแขวนพระพ่อมาครับ รุ่นรวยทันใจผมไม่เคยถอดอีกเลยครับเพราะว่าขอได้ไหว้รับสมคำที่พูดจริงๆครับ ทุกคนที่ได้แขวนได้บูชาพระของพ่อเนี่ย เจอประสบการณ์ไม่ว่าจะขอได้ไหว้รับเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องสุขภาพ หรือแม้กระทั่งเรื่องแคล้วคลาดอันตราย แม้กระทั่งเรื่องเมตตาก็มีครับท่านเคยพูดว่าของท่านเนี่ย เป็นได้หมดทุกอย่างให้ได้หมดทุกอย่าง แต่ขออย่างเดียวคือเราศรัทธาต้องตั้งมั่น จริงๆครับ
ขอที่ไหนไม่ได้ ให้ขอองค์บรมครูตาขุนโหร รุ่นรวยทันใจ ขอได้ไหว้รับ